สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันอีกแล้วปะลุงกับซ่องบ่คนมันนาปะลุง มาอยู่ที่งานศพของน้องชาย น้องมวยเพิ่นมาหยังน้องมวย
มากิน
มื้อนี้บ่มีแนวกินข้าวปะลุงเอ้ยก็เลยน้องมวย
ถุงหนึ่งสองถุง
ตำบักหุ่งปะลุง
ตอนนี้มึงต่ำ ถ้ามาชุบก็คอยมึงจ้ะ
ชอบ
ก็ต้องขออนุญาต FC หลายๆเนาะบาง FC เพิ่นก็เม้นมาว่า โอ้ยบ่าวขวัญว่าซั่นมีแต่ถ่ายคลิปอยากได้แต่ยอดวิวเพิ่นว่า คือบ่เฮ็ดอิหยัง อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า ตอนบ่าวขวัญถ่ายคลิปบ่าวขวัญอาจสิบ่ได้เฮ็ดปะลุงแต่ว่า เฮาอยากถ่ายคลิปเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นหั้นแหละปะลุงเอ้ย เพราะเฮาก็มีเวียกของเฮาเนาะ บาง FC เพิ่นก็สิบ่เข้าใจดอก
ใช่ไหมเหียแข็งเนาะ
เส้นมะฮุ่งกับเส้นมะฮุ่งที่สาวจ้อยฮะปะลุงเอ้ยเพิ่นมาซอไว้เนาะ ทีมงานปู่หั่นแหละเพิ่นก็หากับเมื่อวังค่ำนี่ปะลุงเอ้ย เพิ่นก็มาซอยเวียกซอยงานอยู่
ยังมาไกลๆด้วย
นี่แหละ ป๊าดโต
แม่มาชิมมึงดูพอว่าใช่ไหม
จักแล้ว เมื่อที่มันก็แล้วเท่านั้นแหละ มึงว่าพอดีแหละพอดีแล้ว อ่ะพ่อเลยก็พอ
แม่ย่ากับลูกไผ่ปะลุงเอ้ย พูดแม่ย่าก็ พายติบข้าวเป้
เดี๋ยวเอาเด้อลูกเด้อ สุกใส่นี่จักหน่อย
ยายเพิ่นก็สิกินข้าวปะลุงเอ้ยบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเพิ่นว่า ก็ เพิ่นก็อยู่นำ เผาศพหลานชายฮะปะลุง
สบายดีพี่น้องเผาศพหลาน
เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้เมื่อแต่ว่า
จักหน่อยเด้อ
เมื่อคืนนี่ก็อยู่เบิดคืนปะลุงเอ้ย
ทุ่งผัดติ
ยายเพิ่นก็พูดแหละเอาเข้าไปกินอยู่ใน ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยปะลุงเอ้ย ยายสิกินข้าวแล้วบัดนี้
อย่างผมมีกระตุกกระเตี้ยวได้ไปเลยกินแล้ว
กินง่ายแท้เนาะ <laughs>
ยับเข้ามา
อันไผไปแต่งผ้าขาวพระนามก็เริ่มบอกเพิ่นแต่งผ้าขาวพระนาม
ฮะ บ่เห็นมีไผใด
นั่งไข่เห็นได้หนังนะนะ
เอ อเอื้อยไข่แม่นแล้ว
เออแต่งผ้าขาวพระนาม
เอาหิมากินข้าว
กินข้าวซะก่อนนะเคย
อยู่โฮเซลกันไปเลย
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีอยู่ดีแม่ง
กินข้าว มาเด้อตำมะฮู ป้าก็บ่อยาก
จะบอกเอื้อยไก่ได้เนาะ เอื้อยไก่แล้วเราฝากเงินมาให้100 อืม
ว่าแม่นของเรา
เออเว้าเห็น เนาะวัน
เออ เป็นไรยาย
อุ้ยใส่เนื้อเถ่า
กินข้าวไปลงเลย อันนี้ก็คือสิแม่นนายบ้านเพิ่นปะลุงเอ้ยนายบ้านทางพู้นแหละศรีสว่างใต้เราพู้นแหละเพิ่นก็มา
วัน เอื้อยไก่ เด้อเอื้อยไก่เอ้ยนี่แหละเงิน เจ้าผากมาฮอดมาถึงเลยเด้อ
เอื้อยไก่ทางเมืองนอกบ่
เอานกไปเอา เออเอื้อยไก่นี่แหละเอื้อยไก่ไม้เฮานี่แหละ เพิ่นก็สวยหลายเถื่อหลายที่อยู่
อืม
สุก่อนนี่เพิ่นก็สวย ส่วนนี้เพิ่นก็สวย กับของยาบังเนี่ยเพิ่นหาบ่ให้ออกอากาศ
เพิ่นบ่อยากให้ออกอากาศเนาะ
คันมึงออกคันมึงจะออกก็ออกแต่ของอีไก่เด้อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นบ่อยาก
เอาเอื้อยเอ้ยให้ อยู่ดีมีแห้งเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ให้เจ้าได้สมความมุ่งมา่ปรารถนามาสวยน้องสวยนุ่งก็ได้ให้เจ้ามีอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนสาธุ
สุขภาพเข้มแข็ง หลานเนาะ
เอื้อยไก่ทางเมืองนอกปะลุงเอ้ย
อืม
เพิ่นก็ช่วยหลานเนาะ
เออ
ช่วยหลาน100ดอลบ่
เออวางหมอเป็นสุกรไปก็สวย200
สุดก่อนนะที่เป็นลมสากปะลุงเอ้ยเพิ่นก็
ตัวนี้ก็สวย 100
ช่วยอยู่200ดอล
แม่นเพิ่นไก่กับอาเด้ไก่กับ
แล้วก็ น้องชายเพิ่นก็
ยาบัง
เสียเนาะเสียแล้วก็เพิ่นก็ช่วยมาอีก 100
เมื่อเราว่าจะเนี่ย
แม่น
จัน หือเอออ่ะนะ เมื่อไร เมื่อไร เมื่อแล้ว
มาหอดมาถึงแล้วเอานกไปเอา
เออ เอาเพิ่นก็ได้ไปเอาปะลุงเอ้ย ไปเราก็สิได้
ล่าเครื่องแม่โตไปไว้ใส่เฮา
กลับกันแล้วปะลุงบัดนี้ ป๊าดน้องมวยเมื่อยแรงบ่ <laughs> อ๋อท่านนี่ก็สิตำบักหุ่งบ่นี่
ตำหวยลูกชาย
ตำบักหุ่งให้ลูกชายปลาไข่
ลูกชายว่า จะบ่หู
เฮาก็สิได้กลับกันเลยเนาะน้องมวยเนาะ เมื่อปะลุงเอ้ยเพราะว่าลูกชายเพิ่นก็อยู่คนเดียวไป หลังจากที่ไปตำมาปะลุงเอ้ยมาเบิ่งกันว่าสิมีเมนูหยังเนาะ น้องมวยเพิ่นก็อยู่เฮือนเบิดมื้อปะลุงเอ้ยเพราะว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่าวขวัญก็ไปพู้นเบิดไปเฮือนน้องชายงานศพน้องชายปะลุงเอ้ย แล้วน้องมวยอยู่คนเดียวน้องมวยบ่มีของกินก็เลย เอามากินปะลุง มีหยังแน่นี่
ทอดปลานิลปลาลุงเลย
ทอดปลานิลอันนี้ก็ทอดปลาในน้อง
แล้วก็ทอด ปลาอีหยังอันนี้ปลาอีหยังปลาเหินปลา
น้องเฮาเองหั่นแหละ
จีน
ปลานี่น้องจ้ะ
เขาเอิ้นว่าปลาจีนปะลุงเอ้ย
ปลาจีนบ่
นี่ตำบักหุ่งสิมื้อน้องมวยปะลุงยายเพิ่นก็แบ่งไปกินนำเพิ่นว่าหิวข้าว
มันสิเข้มหรือแนวใด
มาเริ่มกินข้าวกันเลยปะลุงเอ้ยบาดนี้
สบายดีป้าดุง สบายดีพ่อตู้แม่ตู้
เอานำก่อน นำก่อน
สบายดีประตูแม่ตู้
สบายดีปะลุงสบายดีมากินข้าวนำกันปะลุงเอ้ย
สบายดี
บ่ได้
ตำบักหุ่งสิมื้อน้องมวยปะลุง
เป็นมันมา ไม่ใหญ่นะอย่ามันสมปะลูกเอ้ย หลาดปากเริ่มมัน ฉันในเขาหารอาหาร
เองไปเองสิเฮ็ดจำจุกิน
ปาน
เออ เด้อ ยังอยู่หน่อยหนึ่งในตู้เย็น เด้อ
ไปแล้วลูกให้ปะลูกเอ้ย
เด้อ
บ่มีอะไรกินข้าวเลย หมดเลยลูก หมดละ เอามาปลา เอากินปลา
โอ้ยบ่าวดำอื้อ
ทอดปลานิ่นปะลุงเอ้ย ทอดปลานิ่นกินกับตำบักหุ่ง
แซ่บบ่ ลืมเอาเขาจ้ะ เอาอยู่เขา พอแล้ว
อร่อย ยายเพิ่นก็ไป พู้นแหละป้าลุงเอ้ย อยู่ที่งานศพน้องชายพู้นแหละครับพ่อใหญ่เพิ่น จนบ่มีเวลาเพิ่นมาเฮือนป้าลุง มีแต่น้องมวยอยู่กับน้องวากิมบาดนี้ น้องมวยเฮาบ่ได้กินข้าวป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
เลียหน้าเลียหลังไม่หน่อย
เหมือนจะเสียตะวิดยังจนเที่ยงคืนอย่างไรอาบน้ำ นั่งเห็ดอันซอทุ่งผู้เดียว
เดี๋ยว
มามามา กินมันมันเขาไปบนนอนเลยแล้วอ่ะบุตรเขาไปจื้อหนอง
หัวกะหล่ำคุยกับตำบักหุ่งป้าลุงเอ้ย
คืนนะคืนนะตีมัน ตีคนนี่นะ ตีจนนี่นะ ตีจนนี่นะ มันกี่ได้ได้นี่ แหมไผว่าไผว่า
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไผว่า เอาไผว่ากี่ได้ได้
ทอดปลานิลป้าลุงเอ้ย
ไผว่า ไผว่าบ่ได้ได้นี่ไผว่า
ของแซ่บกินกับตำบักหุ่ง
เออโอ้ย ไปไป ไป
มานั่งกินเป็นหมู่น้องมวยป้าลุงเอ้ยเพราะว่าน้องมวยเพิ่น อันนั้นเนาะ ก็เลยมานั่งกินเป็นหมู่เพิ่น ปกติบ่าวขวัญก็กินแล้วอยู่ที่ แหลกงานศพน้องชายเพิ่นป้าลุงเอ้ย ญาติเพิ่นเหงาเลยมานั่งกินเป็นหมู่ เป็นไดน้องมวยแซ่บบ่
แซ่บปะลุงเลย
ตำเองซีมือเองบ่ อื้อหือมึงก็คักปะลุงเอ้ย มีแต่หน้าแนวหน้าเป็นตากินทั้งนั้นเลย มาฮอดนี้ก็สมาพาควรแล้วปะลุงเฮาก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาคือเก่าปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าสบายดี